ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็พบกันที่ครัวกระทะดำเหมือนเดิมวันนี้ก็นำเสนอเมนู ต้มยำหัวปลาแซลมอน วัตถุดิบหลักหัวปลาแซลมอนอือหือเป็นไง เต็มๆครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อน เป็นไงเป็นไงสามหัวนะครับกิโลครึ่งนะตกหัวละครึ่งกิโลนะครับโอ้โหใหญ่ๆเลยหัวนี้สามหัวนี้ ล้างทำความสะอาดหั่นครึ่งเรียบร้อยแล้ว เครื่องต้มยำก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมหอมแดงแค่นี้
Okay.
เตรียมเครื่องก่อนไปต้มกัน เริ่มต้มกันเลยนะครับตั้งน้ำแล้วก็เกลือ รสดี มะขามเปียก หอมแดง ตะไคร้ ข่า แล้วก็ใบมะกรูด ทิ้งไว้จนน้ำเดือดหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วค่อยใส่ โอ้โหน้ำเดือดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวใส่หัวปลาเลย ลงเลย แบบนี้ก็ไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดแล้วก็ใช้ได้แล้วเพราะว่าหัวปลาแซลมอนนั้นสุกง่ายนะครับโอ้โหเป็นไงดูหัวเดียวสองซี่ก็เต็มหม้อเลยนะครับหัวใหญ่จริงๆ ปิดฝาก่อน อือหือกลิ่นหอมมากเลยนะครับโอ้โหแบบนี้ก็สุกดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ปรุงรสเพิ่มนะครับปรุงเปรี้ยวเผ็ดเค็มอะไรก็ตามชอบเลยนะครับใส่พริกใส่น้ำปลาใส่มะนาวเพิ่มนะครับผมสุดยอด
Okay.
ต้มยำหัวปลาแซลมอนคือตัวพร้อมรับประทานแล้วครับ สีสันแบบนี้ จัดจ้านแน่นอนรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเปรี้ยวเผ็ดเด็ดขาด แน่นอนครับผม